สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ช่องยายาว Channel จะพาทุกคนไปทำ ต้มยำตีนไก่ใส่ใบกระเพรานะคะ เครื่องต้มยำของเราก็มีขมิ้น หอมกระเทียม ข่าตะไคร้แล้วก็มะขามเปียกค่ะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ ต้มรอให้น้ำเดือดค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดสักครู่ น้ำเดือดแล้วเราก็ นำตีนไก่กับปีกไก่บนใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าใครมีเวลาเยอะชอบ ตีนไก่นุ่มๆก็ต้มไปได้อีกสักสิบนาทีนะคะ พอสุกแล้วได้เวลาที่เราต้องการแล้วก็ใส่ใบกระเพราลงไปค่ะ สูตรของยายาว Channel จะใส่ขมิ้นนะคะ ขมิ้นจะดับกลิ่นคาวค่ะ ชิมรสชาติดูนะคะ เติมสามารถเติมผงชูรสได้รสดีได้นะคะ ได้รสชาติตามต้องการแล้วเราก็ ตักใส่ถ้วยได้ค่ะ กินไม่เบื่อนะคะทุกคน ต้มยำตีนไก่ สูตรนี้ใส่ใบกระเพรานะคะ หอมมากเลยค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้ค่ะ แล้วใส่พริกป่นค่ะ ชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ เติมชิมไปนะคะ แล้วก็เติมตามใจคนกินเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากค่ะ ต้มยำตีนไก่ใส่ใบกระเพราค่ะ